เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
ไปอย่างละลูก
ยึดมั่นกตัญญู อกเป็นผู้รักกันงาน เด็กต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน
กิฟช็อปทุกอย่าง10 บาท สีทาเล็บนับร้อยสีและยาล้างเล็บรอบรูปกระจกที่คาดผมหลากแบบหลายสีจึงเลือกได้ตามใจครับหรือจะซื้อถุงเท้าไปฝากลูกฝากแฟนคู่ละ10 บาทเท่านั้น ของเด็กก็10 บาทไม้แขวนเสื้อ แปรงถูผ้าแปรงซักผ้าน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างห้องน้ำขวดใหญ่ๆขายกันขวดละ10 บาทเท่านั้น
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
ใจยังครับ พันไข่ เป็นสีนี่ พันไข่
เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
เจ้าที่แรง
เร็วเร็วเร็วเอา ปล่อยชื่อเพลงคนร้องมาด้วยหน่อย ปล่อยชื่อคนร้องมาด้วยหน่อยค่ะเอ้า
หนูเต้นไปเลยลูก ตอนนี้เราเอาน้ำก่อนสัตว์เอาไว้ทีหลังนะคะ
เราให้โอกาสเด็กทุกที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาจากจังหวัดไม่ว่าจะเป็นบุตรทหาร บุตรข้าราชการ บุตรประชาชนทั่วๆไปในพื้นที่หรือไม่พื้นที่นะคะ เราให้ มีโอกาสแสดงในตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีคำถามเด็ดๆมาอีกนะคะ
สำหรับวันนี้นะครับกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2555 กองพลทหารราบที่ 6 นะครับ ได้จัดมอบความสุขความสนุกสนาน
พอแล้วได้วันหนึ่งค่ะ
ให้กับน้องๆเด็กๆของเรานะครับ ต้องกราบขอบพระคุณด้วย
รำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเต้น โอ้โห ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ให้เก็บตังค์คุณหมด
ป่อจอดที่ใส่จอดแต่ง
มาแล้วได้มาแล้วอันนี้10 ปีแล้วเหรอ ได้แล้วอีก เอ้ผู้ชาย อายุปี เอาคุณแม่ที่นี่ค่ะนะคะต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะเอาหลานมากี่คนคะเนี่ย มากับคุณครูใช่ไหม หรือมาได้พี่มาเลย มากับไหนลูก เห็นบัว เย็น
ต้นหารเขาขึ้นแบบไหน ไอ้บันได
บันไดเลยก่อน
อาหารขึ้นไหม อาหารขึ้น
แล้วก็ อาหารขึ้นไม่สนใจบันไดเนาะ
ก็ขึ้นแบบ
ไป
ก็ปีนไปใส่หรอ ไอ้มวยแชมป์ได้ละ
หนูเป็นพาหะนำเชื้อโรคสู่คนเรา ตกตอนกลางคืนหนูมากๆนะฮะ บางคืนนึกว่าขโมยมันขึ้นบ้าน เพราะมันวิ่งเพ่นพ่านโคมคาม บางคืนถึงขนาดวิ่งชนคน เรานอนหลับก็มากัดที่เท้าเรา ทำให้ตื่นตกตกใจนึกว่าขโมยมันขึ้นบ้าน นอนไม่หลับก็เพราะหนูนี่แหละครับ นะ
เปิด
ถ้าหนูไม่มีพี่น้องนอนหลับฝันดีนะฮะหนู ตายหมดสิ้นไม่มีเหลือ ราคาเพียงกล่องละ20 บาทเท่านั้นเอง ขอได้เชิญนะฮะ มีพี่น้อง ทุกบ้านทุกครัวเรือน นะ โดยเฉพาะพี่น้องบางท่านนะทำนาเก็บเกี่ยวข้าวเอาไว้ในยุ้ง นะกว่าจะสิ้นปีนะครับหนูกินข้าวอยู่ในยุ้งหมดไปครึ่งหนึ่ง นะหนูเป็น9 ตัว 10 ตัวเป็น100 ตัว กินข้าวหมดมากกว่าคนภายในครอบครัวหนึ่งภายใน1 ปี ขึ้นไปดูบนยุ้งนะนึกว่า ตกอกตกใจกันทีเดียวละ นึกว่าคนเอาลงสีไปตั้งไว้ มีแต่แกลบ เพราะหนูมันมีมากกินกัน
ตัวละร้อยป่ะครับเนี่ย นะครับ
หมดเวลา
เป็นนี่หมด
เดี๋ยวไปตรงนั้นก่อนค่อยกลับมาก็ได้ทุเรียนน่ะ รถอยู่ทางนี้ใช่ไหม เออ ป้าครับเราบอกป้านั่งเอาเนี่ยสองเถี่ยวสามเถี่ยวหาพ่อ
เป็นนั่งเครื่องบิน
นั่งกันเนี่ยคนนั่งติด ไปพิพิธภัณฑ์ มันบ่นั่ง ไปเบิ่งทาง
พิพิธภัณฑ์ทั้งนี้
เป็นอย่างพิพิธภัณฑ์
โทรศัพท์ 0844111384 0874901671 จักรเพชรมิวสิกบริหารงานโดยคุณจักรเพชรและทีมงานเพลง งานนี้กับงานครั้งต่อไป ยกเมื่อผู้นำทาง ต้องจักรเพชรมิวสิก
ไปเลยไม่ดีกว่า อันนี้บ่มีรถงามดี แปลน มัน มันก็มีแต่จีนผลิต ร้านปลาระเบิด พวกเวียน ออกไปเลย ก่อนได้ไฟดีเลย ถึงจีพวกไฟไหล
ที่ฝั่งเรา
โทษนะครับ อีกประมาณ 20 นาทีพิพิธภัณฑ์จะปิด
อันนี้ คนละจังหวัดเลยล่ะ
ปิดประตูด้วย
เป็นทางเขาจริง
ลูกออกจากห้องมา เข้าเฝ้าฟังเฝ้า ถ้าหากใจยังสั่น อายสิขอลืมเส้นน้ำตา
หนูก็คงจะหมดกันแน่ นะหนูจะไม่มีกันอีก นะพี่น้องวางเหยื่อติดต่อกันไว้3 วันนะฮะ
ไปร้านไหนอีก
หนูที่มาจากที่ไกลๆนะฮะที่มาเจอกันทีหลังก็จะตายกันหมด ขอแนะนำใช้เหยื่อสำเร็จรูปสารอาหารกำจัดหนูสูตรใหม่ซุปเปอร์ ราคาจำหน่ายท่านในช่วงนี้ในราคาเพียงกล่องละ 20 บาทเท่านั้นเอง ขอได้นะพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆละแวกนี้นะ ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับก็คือเสียงโฆษณา เหยื่อสำเร็จรูปสารอาหารกำจัดหนูซุปเปอร์ กำจัดหนูได้ผล100%